สวัสดีค่ะวันนี้ขอเสนอพระธรรมเทศนา ของท่านหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช เรื่องอ่านใจตัวเองให้ออก แสดงธรรมเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม 2566 ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
อย่าส่งจิตออกนอก วันนี้วัน พระเจ้าอยู่หัวองค์ก่อนสวรรคต7 ปีแล้วไวมากเลย ทางคณะสงฆ์ก็ ให้ตามวัดต่างๆ สวดพระพุทธมนต์เนี่ย ของเราก็สวดเหมือนกันนะแต่ว่า หลังทำวัดเย็นพวกเราไม่ได้อยู่ฟัง ให้พวกเรา นั่งภาวนากันดีกว่า ใครเคยทำกรรมฐานอะไรนะทำไป ตั้งแต่ตอนนี้เลย ที่จริงแล้ว กรรมฐานอะไรนะ ถ้าถูกหลักนะ ก็ใช้ได้ทั้งหมด แต่ถ้าทำไปโดยไม่รู้หลัก มันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันหมด ไม่ใช่ว่า พุทโธดีหรือทำจังหวะขยับมือดี หรือพองยุบดี หรือจะอานาปานสติดีนั้น ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเลวมากกว่ากัน ขอให้ทำให้ถูกหลักเท่านั้นเอง ใช้ได้ทั้งหมดนะ ถ้าไม่ถูกหลักก็ผิดทั้งหมดนะ หลักสำคัญนะ ให้พวกเราทำกรรมฐานที่เราถนัด แล้วคอยสังเกต จิตใจของเราเอง ทำกรรมฐานไป แล้วถ้าจิตใจของเราเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นมา ให้เรามีสติรู้ทัน อย่างเรานั่งหายใจไปพุทโธไปอะไรเงี้ย ใจเราฟุ้งซ่าน รู้ว่าฟุ้งซ่าน หายใจไปเรื่อยๆใจสงบรู้ว่าใจสงบ เราไม่ได้หายใจเพื่อให้เกิดความสงบ เราหายใจเพื่อจะรู้ทันใจตัวเอง ทำกรรมฐานอื่นก็เหมือนกัน ไม่ได้มุ่งเอาความสงบความสงบเป็นของแถมเท่านั้นเอง ให้เราคอยรู้ทันจิตตัวเองนะแล้วมันสงบเอง ถ้าเราอยากให้สงบ จิตใจจะยิ่งฟุ้งซ่าน เหมือนทำกรรมฐานเราคอยรู้ทัน จิตใจตัวเอง จิตใจฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่าน จิตใจสงบรู้ว่าสงบ นั่งไปแล้วสงสัยนะ จิตใจเกิดความสงสัยว่านั่งอย่างนี้มันจะถูกหรือไม่ถูก รู้ว่าสงสัย เนี่ยทำกรรมฐานนะเรารู้ทันจิตใจตัวเองเรื่อยๆไป หรือจิตใจมีความสุขรู้ว่ามีความสุข นั่งไปแล้วจิตใจเราทุกข์รู้ว่าจิตใจเราทุกข์ ถ้าเราทำกรรมฐานแล้วเราตัดตรงเข้ามาที่จิตนะเป็นการปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด อาจารย์ใหญ่กรรมฐาน ของเมืองไทย หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นท่านก็สอนนะ การดูจิตนะเป็นการปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้น ก็เริ่มต้นหัดสังเกตจิตใจตัวเองไปเลย ทำกรรมฐานนะจิตใจเรามีความสุขก็รู้จิตใจมีความทุกข์ก็รู้ จิตใจเป็นกุศลก็รู้จิตใจโลภโกรธหลงก็รู้ จิตใจฟุ้งซ่านจิตใจหดหู่ จิตใจเป็นยังไงคอยรู้ไว้ ตัวที่เกิดบ่อยที่สุดนะคือจิตใจหลงไปคิด อย่างเรานั่งทำกรรมฐานอยู่แป๊บเดียวจิตก็หลงไปคิดแล้ว ไม่ต้องไปห้ามมัน นะ จิตหลงไปคิดรู้ว่าจิตกำลังหลงไปคิดไม่ต้องไปห้ามมัน เราจะไม่บังคับไม่กดข่มจิตใจ เราจะให้จิตใจทำงานตามธรรมชาติธรรมดา แล้วเราก็มีหน้าที่ตามรู้ตามเห็น ความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆเราจะดูจิตใจตัวเอง เหมือนเราดูคนอื่น หรือเราดูจิตใจเราเองเหมือนเราดูละครดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างนี้ ตามรู้ตามดูไปนะ จิตใจ มีความรักรู้ว่ารักจิตใจโกรธรู้ว่าโกรธ เพราะฉะนั้นทำกรรมฐานไปนะทุกคน เราอ่านจิตตัวเองไป วันหนึ่ง ใช้เวลาไม่นานนะถ้าทำอย่างที่หลวงพ่อบอกกล้าๆหน่อย ไม่ต้องกลัวไม่ดีไม่ต้องกลัวผิด ทำกรรมฐานแล้วก็รู้ทันจิตตัวเองไป อย่างมากก็เดือนหนึ่งนะก็เข้าใจ ว่าเราปฏิบัติธรรมปฏิบัติไปเพื่ออะไร มันไม่มีอะไรมากมันง่ายจนกระทั่งมันนึกไม่ถึง เราคิดว่าการปฏิบัตินะยากมากเลย ยังไปนั่งสมาธิไม่รู้จะนั่งถึงเมื่อไหร่ ไปเดินจงกรมนะเดินเมื่อยแล้วเมื่อยอีก ไม่รู้ว่าจะเดินไปทำอะไร ใจก็เต็มไปด้วยความลังเลสงสัย งั้นต่อไปนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะ คอยอ่านจิตใจตัวเองไป ขั้นแรกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราคุ้นเคย แล้วก็อ่านใจตัวเองไป สงบก็รู้ฟุ้งซ่านก็รู้ ขี้เกียจขึ้นมาก็รู้นะ สงสัยก็รู้ ตามรู้ตามเห็นไป สุขทุกข์ดีชั่วอะไรเกิดมาคอยตามรู้ตามเห็นมันไป นี่พอเราฝึกไปช่วงหนึ่งนะ สักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ย เราจะเริ่มชำนาญ ในการตามรู้ตามเห็นจิตตัวเอง เนี่ยทีแรกเราก็ทำกรรมฐานไปแล้วตามรู้เห็นจิตตัวเองไป ผ่านไปสักเดือนหนึ่งเนี่ย เราจะเริ่มอ่านจิตตัวเองออก เมื่อเราอ่านจิตตัวเองได้เนี่ยคราวนี้เรามาถึงขั้นการปฏิบัติ ที่สำคัญ คือการเจริญสติในชีวิตประจำวัน นะ หลวงปู่มั่นบอกว่าการทำสมาธินะทำมากไปก็เนิ่นช้าเสียเวลา อยู่ๆไปนั่งเจริญปัญญาก็ฟุ้งซ่าน หัวใจสำคัญของการปฏิบัติ คือการ มีสติในชีวิตประจำวัน นะตรงนี้นะแต่ก่อนที่เราจะมีสติในชีวิตประจำวันได้ เราต้องซ้อมให้สติมันคล่องตัวก่อน โดยการทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองไป พอเรารู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆนะพอจิตเราหลงจิตเราเผลอสติจะเกิดเอง นะ มันจะรู้ขึ้นมาได้เร็วทีแรก เวลาหลงนะหลงยาว ต่อมานะพอจิตไหลแวบเดียวรู้สึกแล้ว จะรู้ได้เร็วขึ้นเร็วขึ้น พอเราอ่านจิตใจตัวเองได้ชำนาญแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติในชีวิตจริง การทำในรูปแบบมันก็เหมือนเราเป็นนักมวยเราเข้าค่ายซ้อมมวย ก่อนจะชกจริงเราก็ต้องเข้าค่ายซ้อมก่อน จนกระทั่งเราชกคล่องตัวแล้ว เราถึงจะลงสนามชกจริง การเจริญสติในชีวิตประจำวันนะคือการ ขึ้นเวทีชกจริงแล้ว นะ วิธีเจริญสติในชีวิตประจำวัน ก็คือเวลาที่ตาเรามองเห็น มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นที่จิต ให้เรามีสติรู้ทัน เนี่ยเราเคยรู้ทันจิตตัวเองมาตั้งพักหนึ่งนะเช่นสักเดือนหนึ่งเนี่ย พอตาเรามองเห็นรูป นะ คนนี้สวยนะ ใจเราชอบขึ้นมาอย่างเงี้ย เราก็รู้ทันอ๋อตอนนี้จิตมันชอบนะ เห็นคนนี้เป็นศัตรูเรา ใจมันเกลียด เรามีสติรู้ทันว่าใจมันเกลียด เนี่ยการเจริญสติในชีวิตประจำวัน เวลาหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่น ลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัส แล้วจิตใจเราเกิดความรู้สึกใดๆขึ้นมา ให้เรารู้ทัน เนี่ยคือสุดยอดของการปฏิบัติเลยนะสำคัญมาก ทำตรงนี้ไม่ได้นะเรายังห่างไกลต่อมรรคผลนิพพานมาก เนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์นะ ใจเราเปลี่ยนแปลงเรารู้ทัน จิตใจของเรากระทบธรรมารมณ์นะคือรู้อารมณ์ทางใจ นะเช่นใจเราหนีไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ นะ อยู่ๆนะไม่ได้เห็นรูปไม่ได้ยินเสียงอะไรอยู่ๆก็นั่งคิดเรื่องนั้นคิดนี่ไป ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงนะ เช่นเรานั่งอยู่ดีๆนะ ในชีวิตธรรมดาเนี่ย อยู่ๆเราก็คิดถึงคนคนหนึ่งขึ้นมาเราไม่ได้เจตนาจะคิดเลย อยู่ๆมันจิตมันคิดขึ้นได้เอง พอมันคิดขึ้นมานะ คนนี้เราชอบนะเราก็รู้สึกโอ้น่ารักคนนี้ดี เราอยากเจอเกิดความรู้สึกนะอยากเจอ หรือเรานั่งเพลินๆอยู่นะใจเราคิดถึงคนคนหนึ่งขึ้นมา โอ้ยคนนี้เราเกลียดมากเลยพอคิดแล้วโทสะขึ้นเลย ไอ้คนนี้เคยโกงเงินเรานะหรือเคยด่าเรา มันด่าเราเมื่อ20 ปีก่อนนะมันจบไปตั้งนานแล้ว แต่พอใจมันคิดขึ้นมา ใจมันก็โกรธขึ้นมาได้อีก ให้เรามีสติรู้ทันนะ เวลาความคิดเกิดขึ้นมาแล้ว ใจเรามีปฏิกิริยายังไง มันสุขให้รู้ทันมันทุกข์ให้รู้ทัน มันเกิดกุศลมันเกิดอกุศลให้รู้ทันไป เนี่ยคือการเจริญสติในชีวิตประจำวันนะ การเจริญสติในชีวิตประจำวันจะทำไม่ได้ถ้าเราอ่านใจตัวเองไม่ออก การเจริญสติในชีวิตประจำวันไม่ใช่การนั่งกำหนด ตอนนี้เห็นตอนนี้ได้ยินตอนนี้นะได้กลิ่นได้รสอะไรตอนนี้คิดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้กำหนดนะ ปล่อยให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานไปตามธรรมชาติธรรมดา ตามีตาก็เห็นรูปมีหูก็ได้ยินเสียง มีจมูกก็ได้กลิ่นมีลิ้นก็รู้รสมีกายก็กระทบสัมผัสความเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรพวกนี้ มีใจก็กระทบความคิด เราไม่ห้ามนะให้มันกระทบไป แต่พอกระทบแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงใดๆขึ้นที่จิตนะให้มีสติรู้ทัน นี่แหละที่เรียกว่าการเจริญสติในชีวิตประจำวันเพราะชีวิตประจำวันนั้น เดี๋ยวตาก็เห็นรูปเดี๋ยวหูก็ได้ยินเสียงเดี๋ยวใจก็คิด มันหมุนเวียนตลอดเวลา นะ นี่ก่อนที่เราจะอ่านใจตัวเองออกนะตอนที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบแล้วจิตใจเราเปลี่ยนแปลงก่อนเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราต้องซ้อม นะ ต้องซ้อมทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่ง นะแล้วจิตใจเรามีอะไรเกิดขึ้นให้รู้ทันนะเช่นทำไปแล้วเบื่อ เนี่ยใจเราเบื่อแล้วรู้ทัน ทำไปแล้วก็ร้อนวันนี้ร้อนไปหงุดหงิดนะ ก็รู้ทันนะเนี่ยรู้ทันจิตตัวเองเรื่อยๆแล้วพอมาถึงการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์จิตใจเกิดความเปลี่ยนแปลงเราจะรู้ทันได้อัตโนมัติ ไม่ได้เจตนารู้แต่รู้ได้เอง ถ้าปฏิบัติอย่างนี้เราถึงจะได้สาระแก่นสารของการปฏิบัตินะ ไม่ใช่ทุกที่จะสอนกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อบอกพวกเรานะ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกให้ไปนั่งสมาธิแบบนี้หายใจแบบนี้ นะให้ไปดูท้องอย่างนี้ให้เดินท่านี้ท่านี้ ไม่สอนกันแบบนั้นอะ ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะแต่พวกนั้นมันคือเปลือกของการปฏิบัติมันคือรูปแบบของการปฏิบัติ แต่แก่นแท้ของการปฏิบัติคือจิตของเรานะ ให้เดินสวยแค่ไหนทำจังหวะได้แม่นแค่ไหนนะ แต่อ่านจิตใจตัวเองไม่ออกมันก็ยังไม่ได้สาระแก่นสารของการปฏิบัติ นะ การอ่านใจตัวเองออกได้นั่นแหละ เป็นสาระสำคัญของการปฏิบัติ เพราะงั้นหลวงพ่อจะไม่ได้สอนนะให้นั่งท่านี้ให้เดินท่านี้ ให้กำหนดอย่างนั้นให้กำหนดอย่างนี้จะไม่ได้สอนสิ่งเหล่านั้นเลย แต่สอนให้เราตัดตรงเข้ามาอ่านจิตใจตัวเองให้ออก แล้วถ้าเราอ่านใจตัวเองออกนะเราทำไปสักช่วงหนึ่งนะ เราไปเข้าสำนักไหนเราไปได้ยินได้ฟังธรรมะอะไรเราจะรู้เลยว่า คำสอนแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะมันอยู่ในระดับไหน บางที่มันก็แค่ระดับทำความสงบ บางที่ก็เป็นสะกดจิตตัวเอง มีนะนั่งไปแล้วก็กำหนดจิตให้นิ่งๆว่างๆ ความคิดเกิดก็ปัดทิ้งไปเลยนะไม่ให้มันคิด อันนั้นมันก็เป็นการเหมือนสะกดจิตตัวเองไม่ให้คิดอ่ะ บางคนก็นั่งเพ่งนะบางที่ก็นั่งเพ่งเพ่งสมองเพ่งร่างกาย เราจนกระทั่งปวดคอปวดหลัง เคล็ดขัดยอกไปทั้งตัวเลย เปลือกนะมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะ แต่เราไม่ได้กินเปลือกเราจะกินเนื้อในของผลไม้ เพราะงั้นเราจะต้องเรียนเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจตัวเอง แล้วเราก็ไปดูนะเราใช้เปลือกอันไหนเหมาะกับเรา นะ งั้น จุดสำคัญนะ ต้องอ่านจิตตัวเองให้ออก แล้วจะใช้เปลือกอันไหนก็ไปดูตัวเอง อย่างหลวงพ่อ เปลือกที่หลวงพ่อถนัดนะคือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องใช้อันนี้ ทางใครทางมันนะ บางคนเขาถนัดดูท้องพองยุบเขาก็ดูของเข้าไป แต่ส่วนใหญ่ดูท้องพองยุบนะมุ่งไปให้จิตมันนิ่งๆไปเพ่งที่ท้อง ไม่ใช่มุ่งที่จะรู้ทันจิตตัวเองแต่มุ่งที่ ไปเพ่งอยู่ที่ท้อง ถ้าเราเอาจิตไปเพ่งไว้ที่จุดใดจุดหนึ่งอันนั้นคือสมถกรรมฐานนะ สิ่งที่ได้คือความสงบไม่ได้ปัญญาอะไรหรอก ได้สมาธิเฉยๆสมาธิ เกิดกับจิตทุกชนิด สมาธิส่วนใหญ่ที่คนทั้งหลายฝึกกันมันเป็นมิจฉาสมาธิ เป็นสมาธิที่ไม่ประกอบด้วยสติ จะให้จิตมันนิ่งอย่างเดียวไม่มีสติจริง เพราะฉะนั้นเราจะเป็นสัมมาสมาธิได้หรือเราเจริญปัญญาได้เราต้องมีสตินะ เพราะงั้นเราต้องฝึกทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆต่อไปพอจิตมันโกรธเงี้ยเราไม่ได้เจตนารู้มันรู้เองว่าตอนนี้โกรธแล้ว หรือเราฝึกบ่อยๆพอจิตมันโลภเรารู้เองว่าตอนนี้มันโลภแล้วอย่างนี้ถึงจะเรียกว่ามีสติ ไม่ได้ต้องกำหนดนะ ก็นั่งจ้องรอดูอยู่ นะจะโกรธเมื่อไหร่จะโกรธหรือยัง ไม่ได้เรื่องหรอกไม่มีอะไรให้ดูหรอกนะเฉยๆงั้นจับหลักตัวนี้ให้แม่นนะ แล้วเราจะก้าวหน้า เบื้องต้นทำกรรมฐานไปสักอย่างหนึ่งแล้วอ่านจิตตัวเองไป อะไรก็ได้ที่เราถนัดเห็นไหม คือใช้เปลือกชนิดไหนก็ได้เอาที่เราถนัดแหละ ถนัดพุทโธก็พุทโธถนัดหายใจก็หายใจ ถนัดพุทโธด้วยหายใจด้วยก็ทำไป ถนัดดูท้องพองยุบก็ทำขยับถนัดขยับมือทำจังหวะก็ทำไป อะไรก็ได้ ขอให้มีสติรู้ทันจิตตัวเองเท่านั้นแหละใช้ได้หมดเลย แต่ถ้าไม่มีสตินะไปรู้ลมหายใจจิตก็ถลำลงไปจมไปเพ่งลมหายใจ ไปท่องพุทโธก็เหมือนสะกดจิตตัวเองนะไม่ให้คิดเรื่องอื่นนะ ไปดูท้องพองยุบก็ไปเพ่งท้องไปเดินจงกรมก็ไปเพ่งเท้าหรือบางทีเพ่งร่างกายทั้งร่างกาย ไม่มีแต่เรื่องไปเพ่งเอาทั้งนั้นนะ ทำให้กี่ปีมันก็ได้แต่แค่เพ่งเอา จิตก็นิ่งๆซื่อบื้ออยู่อย่างนั้นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้มีสตินะไม่ใช่ฝึกให้สงบเฉยๆอ่านใจตัวเองให้ออกนั่นแหละสำคัญที่สุด ไปทำเอานะ ไม่มีใครช่วยใครได้ อย่าว่าแต่หลวงพ่อเลยว่าช่วยเราไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ช่วยเราไม่ได้ ไม่มีใครช่วยได้หรอก มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม อย่างเราทำกรรมฐานเนี่ยก็เป็นการทำกรรมดี เมื่อมีกฎแห่งกรรมก็มีผล ถ้าเราทำสมถกรรมฐานถูก ผลที่เราได้คือความสงบของจิตความตั้งมั่นของจิต ถ้าเราทำวิปัสสนากรรมฐานถูกนะผลที่ได้ก็คือ ความรอบรู้ของจิต เข้าใจความจริงของโลกเข้าใจความจริงของชีวิต แล้วจิตใจก็จะพ้นจากความทุกข์ ต้องทำเอาเอง อย่างพระพุทธเจ้านะท่านเก่งมาก ท่านไม่สามารถ ปฏิบัติแทนเราได้นะ ไม่สามารถแก้กรรมให้เราได้ด้วยนะพวกเราชอบคิดเรื่องแก้กรรม ไม่มีใครแก้กรรมให้ใครได้ ขนาดพระพุทธเจ้านะท่านยังต้องรับกรรมนะ อย่างท่านมีกรรมเก่าจะต้องปวดท้องเนี่ย วาระสุดท้ายของชีวิตท่านท่านยังต้องปวดท้อง นะ เพราะงั้นเรื่องของกรรมแก้ไม่ได้ เราต้องทำกรรมใหม่ที่ดีทำกรรมฐานนี่แหละเป็นการทำกรรมใหม่ที่ดีที่สุด แล้วจิตใจเราจะฉลาดจิตใจเราจะพ้นทุกข์ไป ไม่มีใครช่วยใครได้ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางของคนที่ต้องช่วยตัวเอง นะ เนี่ยคำสอนแท้ๆของพระพุทธเจ้านะเราจะต้องช่วยตัวเองให้ได้ ท่านทำได้แค่บอกวิธีการเหมือนที่หลวงพ่อบอกวิธีการให้พวกเราเนี่ย พระเจ้าก็ทำได้แค่บอกวิธีให้เราต้องทำของเราเอง แล้วเราก็จะพ้นทุกข์ของเราเองไม่มีใครช่วยใครได้ นี้ ดั้งเดิมศาสนาพุทธจะสอนอย่างที่หลวงพ่อสอนเนี่ย สอนให้ลงมือปฏิบัตินะ ทำสติปัฏฐานสี่นะลงท้ายไม่จะลงมาที่จิตนั่นแหละ ไม่ว่าจะเริ่มรู้จากกายเวทนาอะไรเนี่ยสุดท้ายมันจะลงมาที่จิตทั้งหมดนะ แล้วก็จะรู้กระบวนการทำงานของจิตใจ เนี่ยศาสนาพุทธแท้ๆอย่างนี้มันเข้าใจยาก ต้องพึ่งตัวเองในขณะที่คนทั้งหลายเนี่ยไม่ชอบพึ่งตัวเอง อยากพึ่งคนอื่นอยากพึ่งสิ่งอื่น ในที่สุดศาสนาที่นับถือเทวดาก็ชนะ นะ กลืนศาสนาพุทธไป เพราะศาสนาพุทธแท้ๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องใช้สติใช้ปัญญาของตัวเองในการแก้ปัญหา คนส่วนใหญ่มันอ่อนแอก็อยากให้เทวดาช่วยแก้ปัญหาให้ งั้นศาสนาเทวดาศาสนาผีเนี่ยจะชนะศาสนาพุทธ นี่พวก พระ นะในอินเดียนะ ก็มองเห็นปัญหาเนี้ยโอ้ศาสนาพุทธแท้ๆเนี่ยเข้าใจยาก ก็เลยสร้างเรื่องพระโพธิสัตว์ต่างๆขึ้นมา มีโพธิสัตว์องค์นั้นโพธิสัตว์องค์นี้องค์นี้เก่งด้านนี้องค์นี้เก่งด้านนี้ สร้างพระโพธิสัตว์ขึ้นมา เพื่ออะไร มาเป็นตัวแทนเทพ ทั้งหลายนั่นแหละ คนที่อ่อนแอหน่อยนะก็จะคิดพึ่งพระโพธิสัตว์ หวังพึ่งพระโพธิสัตว์นะวันหนึ่งอาจจะได้ยินธรรมะแท้ๆแล้วก็ปฏิบัติต่อไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าไปพึ่งผีพึ่งเปรตพึ่งเทวดาก็พึ่งไปตลอดนะไม่มีทาง ที่จะได้เรียนธรรมะหรอก งั้นก็เป็นอุบายนะ อุบายของคนรุ่นก่อน ก็สร้างมหายานขึ้นมา เป็นการปรับ เอาคำสอนของศาสนาพุทธนะ เหมือนเป็นแก้วแหวนเป็นเพชรที่ดี เป็นเพชรเนี่ยมันจะอยู่ในก้อนหินคนเห็นก็เห็นเป็นก้อนหินคนไม่เอา นะ ครูบาอาจารย์ด้านมหายานก็ฉลาดเอาไอ้ก้อนหินนี่เพชรก้อนนี้แหละนะมาใส่ห่อให้สวยๆมีห่อให้ดึงดูดใจคนเห็นห่อสวยๆก็อยากได้อะไร แล้ววันหนึ่งได้ห่อนี้ไปนะวันหนึ่งก็อาจจะไปเจอเพชรที่อยู่ในห่อนี้ มหายานนะก็คือการสร้างเปลือกสร้างห่อที่สวยงามขึ้นมานะเพื่อดึงดูด ให้คนหันมาเรียน แล้ววันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ยินได้ฟังธรรมะที่ดีแล้วก็เข้าสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นงั้นอย่างเรื่องโพธิสัตว์ทั้งหลาย โพธิสัตว์มีไหมมีโพธิสัตว์คือคนซึ่งบำเพ็ญบารมีจะไปเป็นพระพุทธเจ้านะ โพธิสัตว์จะช่วยเราได้ไหม ช่วยได้เล็กน้อยนะอย่างสมมติว่าเราไปเจอ สมมติว่า ในนี้เขาเป็นโพธิสัตว์นะ เราไม่มีเงินกินข้าวไปขอเขาก็อาจจะให้ไหม แต่เขาจะพาให้เรานิพพานไหมไม่ได้เราต้องปฏิบัติเองเราถึงจะนิพพานได้เองนะ เพราะงั้นเราต้องแยกแยะให้ออกนะว่าอะไรเป็นอุบายนะ อย่างมหายานใช่ไหมพอสร้างโพธิสัตว์มาเยอะๆแล้วก็ สร้างเรื่อง แดนสุขาวดีนะ ว่านิพพานแล้วไปอยู่เหมือนเมืองสวรรค์นะแข่งกับสวรรค์นะ มันคืออุบายนะ วันหนึ่งถ้าเราเรียนแล้วฉลาดขึ้นมานะเรียนเข้ามาให้ถึงจิตใจตัวเองแล้วเราจะพบเพชรแท้ นะ กิเลสนะมันเหมือนก้อนหินที่หุ้มเพชรเอาไว้นะ แล้วก็ วันหนึ่งเรา ละกิเลสออกไปเรื่อยเราก็จะเจอเพชรที่แท้จริง เพชรดวงนั้นก็คือจิตที่บริสุทธิ์นั่นเอง นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ อย่าลืมนะต้องไปทำการบ้านนะ ทำกรรมฐานไป แล้วอ่านจิตตัวเองไปนะลองดูสักเดือนหนึ่งก็ได้ ทำบ่อยๆมีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำ นะ แล้วต่อไปเราอ่านจิตของเราคล่องเนี่ยออกมาอยู่ในชีวิตจริงเนี่ยสติมันอัตโนมัตินะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์สติเกิดเองเลยนะอ่านจิตตัวเองได้ตลอดเลยถ้าเราอ่านจิตตัวเองได้กิเลสก็ครอบงำจิตไม่ได้ นะอ่านจิตไม่ออกกิเลสก็ครอบงำจิตไป นะไปกินข้าวกัน
พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังธรรมะดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านค่ะ สาธุ